วันนี้พี่เป้จะพามากินแหนมเนืองครับ ซึ่งอยู่ที่ฝั่งลาว บรรยากาศครับ นี่สภาพรถเล็กซัสครับ บรรยากาศ พี่เป้จะพาไปกินแหนมเนืองนะวันนี้จะมีสาวๆ
เอาโอเลี้ยงทานมานพ
บรรยากาศร้านข้าว ร้านผลไม้ครับ ไปตามพี่เป้ไปครับ ก็จะไปกินแหนมเนือง โรงแรมลาว มีร้านขายกระเป๋า เรามาที่ร้านแหนมเนืองครับ เราจะเห็นว่าเขานั่งกินกัน แล้วมาดูแหนมเนืองครับที่ฝั่งลาวครับ นี่ครับบรรยากาศครับ นี่คือตู้ที่แหนมเนืองครับ นี่เป็นหมูปิ้งครับใหญ่มาก มีกุนเชียงด้วยนะครับ นี่เป็นสาวๆฝ่ายบริการครับ มีขนมจีนด้วยนะครับ นี่พี่เป้กำลังสั่งอาหารให้เราครับ มีน้องมาฝ่ายบริการ มาแล้วครับสำหรับผักแล้วก็อาหารเวียดนามนี่นะครับ ไม่ใช่อาหารเวียดนามแหนมเนือง นะครับนี่ครับเป็นผักเครื่องเคียง
เขาหลงหรือผมหลงเขาหลงแน่
นะครับเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องดูตัวอย่างพี่เป้ก่อนนะครับเพราะว่า เราไม่ชำนาญนะครับ